โอ้ โอ้ เอา โอ้
เป็นหัวใหญ่แล้วต้น
ไงอันเดียว เบิ่งเบิ่ง อุ้มทั้งมือกันนะ
เบิ่งนะเบิ่ง
นั่น
อืม
โอ้นะ
โอ้
โอ้นะโอ้หัวใหญ่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มาอีกแล้วเด้อ
พ่อพี่น้องว่าขุดก่อยได้มื้อนี้
มาแล้วฮอดฤดูกาล ขุดกอยแล้วครับนี่ เงาเรียกแหกมัน
เอาขึ้นมาจากคุ้มมันเนี่ย
อืมโกน
จากหัวแล้วนี่
นับลองดู
หนึ่งสองสามสี่
นี่ดิ ลูกหน่อยเล่า
ลูกน้อยเอาถิ่มลงไว้คุ้มมันซะมันเกิดขึ้นอีก
นี่มาเบิ่งไกลๆนี่ครับมาเบิ่งหัวกอยไกลๆป่ะนี่ ตึงเลยเนาะ
โอ้ยเต็มเต็ม
อืม
เต็มแบบแล้วนี่รุ่นนี้
เต็มแล้วหอดย่ามัน บุญเขาอันประดับดินแล้ว
เมียน
เอาไว้ก่อน กอยยังนะแม่ กอยไข่บ่มันกอย
ก่อย ก่อยไข่
ใครดอกเรื่อง
อืมสีเหลืองนะ
ไข่อยู่
กอยไข่ โอ้เงาแรกกับกอยไข่เลย
อืมแหกมัน
น้ำฝานกาบจังซี่ก็เกิดว่าสันนี่
อืม
ขุมมัน
มันเกิดน้ำกาบ
มันเกิดน้ำกาบมัน
เบียร์มันเกิดน้ำกาบ
อืมไปใหญ่ละบัด
มาขับบ้านดินละบ้านโต๊ะบาน
น้อยหัวน้อยๆก็มีครับ
เอาทีมลงน้ำมูนี่
อันนี้ก็เกิดได้นี่เกิดงอก
ไว้หันละ
โยนลงไว้
หันละ
เบิ่งจะพ่นฝานกอยครับวันนี้ เดี๋ยวหาเครือมันหาโอ้นี่ดิใกล้ๆนี่ดิ
หายาก หายออกจากเขาเคลื่อนนี่หมด
นี่เบิ่ง หัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่แล้วปล่อยเนาะ
เอากอยเทื่อแรกของปีครับ อัปเดตล่าสุดมื้อนี้ มื้อท้ายคลิปมื้อนี้มื้อวันที่ สามสิบครับ สามสิบมื้อสามสิบเอ็ดมื้อนี้ สามสิบเอ็ดเนาะสามสิบเอ็ดสิงหาครับ สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปใหม่ล่าสุดจากช่องใหม่ครับ ชื่อช่องว่ามาดามกบที่เป็นชื่อภาษาไทยเด้อฝากพี่น้องเฮ็ดจังไดแม่
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อส่องใหม่กดติดตามให้พร้อม
ครับ
<laughs>
เป็นกำลังใจให้อีก
เออ
เป็นกำลังใจให้กันอีกเทื่อนึง
วันนี้พาพาขุดก่อย หัวมันเน่าจงไว้ขุมมันซะ
มันแมง มันแมง
เกิดขึ้นบ้านนะ
เอาง่ายครับง่อยก้อนหินอยู่เลยนี่
ฮอดยามเดือนห้าเดือนหกหัวมันก็เหี่ยวเบิดเด้นี่
อืม
มันเป็นหัวใหม่เด้นี่
เนี่ยมันมันเป็นหัวใหม่
อืม
คือเผือกคือมันนี่แหละ
อืม แต่มันเนาะ
อืม นี่บ่ข้างข้างๆกันเอาลูกน้องกับขวดน้ำบ่
ขวดได้มันใหญ่ถมไว้แล้ว
อืม อ่ะอันนี้เงานี่ให้ไฟนะโซ่ฝีมือก่อน เปลี่ยนกันขุด มีแต่แนวเดียวครับ เครือใดหน่อยกับบ้านในคนได้นะ อันนี้รุ่นน้อยครับรุ่นน้อยกับจงไว้จักปีหนึ่งสองปีครับ ซัมมูแหละ ดินเป็นดินดินล้วนเนาะมันละกลง่าย
ใช่
อืมดินล้วนปนทรายบ่เป็นหินแห่ เป็นกำลังใจให้พ่อยนะไอเด้อครับ กับเจ้าพล
โอ้นะ
อืม
ถึงนอแล้วนี่ก็ได้
อืม
เอ้ย
นี่นี่หัวเก่ามันนี่
เนี่ยนี่หัวเก่า
อ่ะมันเน่าปีกายนี่
ที่มันเวฟถิ่มนี่ดิ
เออมันกระเวียบออก
นี่ดินี่ปงไม้อันนี้
หัวตาตึงไม่นี่นี่
แมน เดี๋ยวเอาหินมาไว้ทางก่อน
เบิ่งวิธีเอาเด้อครับ <laughs> นี่นะสิได้ก้อนหิน ก้อนหินหรือว่าหอนบักจกก็ได้เนาะ
ได้
ถ้ามีก้อนหิน
เดือนห้าเดือนหกมันก็ทายเชื่อไหมได้นี่ ตรงหัวออกอีกเยอะก่อน
โอ้
หัวใหญ่บ่พออันนี้
ไง
มันเป็นหัวเดียวทั้งสองหัว
ห่วยจับ
มันบ่มันบ่ได้แตกหัวหลาย <laughs> อ่าถ้ารุ่น
น่ะ
ก้อยแล้วบ่
ดังกัก น่ะ
อ่าอุ้ย โอ้แบ่งเป็นสามสี่หัว นี่ นี่ ได้แล้วครับ
โอ้แตก
ไข่บ่พอนี่
ใครอยู่
ก้อยไข่คือกันครับ
เงี้ย
ก้อยไข่
ไข่
เออมันจะเป็นสีเหลืองนี่ครับนี่ มันสีบ่ขาวเอแตะถ้าเป็นก้อยบ่ไข่สีขาวเอแตะแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวสิ พาพี่น้องไป หาครับ หาเครือมันอีกก่อนมานี่ ก็ไม่ได้หาไกลละรอบๆนี่แหละนี่ ข้างๆนี่ นี่แกนั่นอันนั้นก็แมนเบิดน้ำเงาแมนเบิดครับ
แมน
นี่ข้างหลังอุญุอัญะ
เป็นฟางสีอันในมันโลนลงต่อ ย่ำนั้นมันเป็นดอกเป็นหน่วยแล้วมันก็โลนลงมันก็
อืม
เป็นต้นมันอีก
นู่ทางนู่ทางเกิดหลาย
อืม
โอ้นั่นนี่นะครับนะครับ
อืม
นี่นะครับ
ใช่ป่ะ
นั่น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 
นี่ครับ เอาคือขึ้นอยู่ไกลแท้
ว่ามันเขาก็ออกเนี่ย
นี่ดิอู้ตัวงามแท้
นะครับเขาก็ออก
อืม
เขาก็ขึ้น
เขาจะขึ้นมาแต่กัน
จากเบ้ามัน
อืม นี่อยู่ใบเพกครับนี่ นี่หายากอะเด้ครับซุมือนี่
<laughs> หายากเลย
เพิ่งเห็นปีมีปีนี้เนาะอันไหมครับเห็นเห็นโตไหมครับ อืมงามเลย นี่แหละครับพอมีให้ได้เบิ่งอยู่เด้นี่เด้ ตัวสีงามพอมาปล่อยไปก่อน
ปล่อยไว้หากินซะก่อนออกแม่แพ้ลูก
อืม ไปเดี๋ยวไปขุดกอยก่อน
เดี๋ยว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  วางวางเสียงวาง
อืม โอ้พ่อใหญ่ปานใด
เดี๋ยวมาเลย
ตัวมันใหญ่ไหมครับพี่ นี่มันหัวตะเนาออก
อืมหัวเก่ามันผุออก
นี่ดิ
นี่หัวเก่ามันผุออก
อืม หัวตะทายหัวใหม่ ตัวเพิ่นตึงเร็วเนาะ
แมน นาน
<laughs> บาทเดียวเลย ตัวนี้ครับ
นี่
สีเหลืองอีหลีพอ
เออก้อยไข่เบื้องเครือมันหลดเป็นเครือขาวเครือดำ นี่
นี่ เป็นสีเหลืองเลยครับ
อืม เหลืองแม่นล่ะ
ไม่ จักปีนี่พอมันสิเกิด
สามสี่ปีก็พอได้เอาแล้วสี่ปี
สามสี่ปีกันสิเป็นรุ่นเก่าเนาะ
แม่น
มันไม่จะง่ายขึ้นมาเรื่อยๆเลย
อืม ไงท่านกัน อีก อีกเงาหนึ่งครับ งัดขึ้นมาตะสะใจ คนโลนขึ้นมาหลด อย่าพ้นกับท่านพอดี ฟานท่านพอดี บ่แม่นเสาร์อาทิตย์เนาะแพนด้าบ่ได้มาฟานเป็น
แม่น
แพนด้าบ่ได้มาฟานเป็นหมู่ เดี๋ยวสิหา มองหัวใหญ่ คือปีกกายนะ
เด็กไงป้านนี่ล่ะนี่
อืม ปีกกายหัวใหญ่หัวเดียวนะเงาเดียว <laughs> เอาขึ้นมาแต่สะอ่อน
อยู่รอเก่าหันละ
อืม
ใกล้ๆทับหันละ
อืม
เงาหนึ่ง โจโกอยู่
อืมอู้ใหญ่อยู่เด้นี่พุ่นน่ะ
ไง เต็มแบบมันแหละล่ะนี่
พุ่นน่ะ อันนี้สีขาว
ยกขวดลงนะจ๊ะ
เดี๋ยว
ฟังเหงาเก่ามันไว้มันก็เป็นอีกคือเก่าละปีหน้าก็ได้
เห็น
เดี๋ยวจะเบิ่งวิธีเฮ็ดกอยครับมื้อนี้เบิ่ง
เอาดู
มื้อนี้เบิ่งตอนก้น เบิ่งตอนก้นแล้วก็เบิ่งตอนฝาน แล้วก็เบิ่งขั้นตอนการ คั่นกอย หาอีกเครื่องใหม่ครับ
โอ้มันเลือก
หัวมันใหญ่
โอ้ใหญ่อีหลี เอาอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ซับอีกก่อนพ่อ
บ่ เออขึ้นบาน เออนั่นเออ ตัวน่ะเอาเอาเอา เออตัวน่ะ เบิ่งเบิ่งเกินขึ้นจากขุม มา
โอ้มันคาในหากไว้ความสว่างบ่คืน
โอ้ หากไม่คัดไว้
อือโอ้ ไง ไปเป็นหัวลงยกเลิก
โอ้ แม่นแล้วพ่อนะ เสีย เสียมซับ บ่ซับจังไดมันจะเลิกเนาะ
เจ้าย่อบ่ขึ้น
อืม อ่า ทุบก่อนบัดนี้ ไปเบิ่งก็ดู
อีกกี่บาท
ได้แล้วบ่
โอ้ ออกแน่นอนบ่
นี่ นี่
โทษนะ โทษนะ
ผุนออกข้างผุนงาม
พี่ทางผีงามกว่าพี่
นี่
พี่ โทษนะ
เป็นทางน้ำหนักงาม
โทษ แบ่งกันไป
ไหนบ่ค่อยงามปานใดอยู่เทิงอยู่
หัวใหญ่โพด
หัวใหญ่โพดเทิงอยู่เงาไม้
หัวหลาย มันบ่ใหญ่ปานใดหัวมันดก
บอก <laughs> เออเสีย
เสียมเสียม
อืม
เสียมอยู่เทิงผมบ่ได้เอามานำได้เสียม
บ่จกก็ได้ มันก็หาทางอีกก่อนนะ
ก้นพ่อเฮ็ดปวก <laughs> อยู่ในอันแบบเป็นจาวปวกเลยนี่กำลังเกิดขึ้นมานี่ สร้างว่าพ่ออันนี้ไงเนาะ
แม่น
อันมันเกิดมา
ปวก
นี่บ่
ลุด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 
แห้งปวดนี่
พอพอ
มันก้อยขึ้นมา
บู
เบิ่งสียกลงเบิ่ง
เอานี่เลย
มันยาได้อยู่
บอกดินออกกันทำไมก่อน นักดิน
ได้โซ่ฝีมือยกอีก ดินหุ่มไปนะหากมันนั่น ห้องหุ่มดิน
หัวกระสีใหญ่อยู่เบิ่ง
ใส่แล้วพอก่อนหุ่มนี่
บ่ทันมา
ใส่ขอนไม้เลย
มันใส่ใส่คอนใหม่
ซื้อค้อนใหม่พี่บ่ ขึ้นมา
เบิ่งได้วันนี้ หนึ่งสองสาม
นั่นใกล้แล้วอยู่บ้านนี่คาลานออก น่า
นาน
ออกนี่ พูดน่ะเฮ้ยหัวนี่ก็ได้พูดอ่ะ ซ่อนหัวดิ
สอง อ่ะ
สอง
พูดอะ ทางอยู่ตรงทางพี่เนาะ
อืม
นี่
หัวก้อยไหม
ยกโซ่ก่อน ออกกำลังกาย
หัวก้อยนี่โพดแท้ บ่ขึ้นโค่นกับหัวใหญ่แต่ว่าใหญ่อยู่พื้น
มันใหญ่พื้น
มันอันนั้นมันอันดินทราย
ใหญ่พื้น ดินคือว่าดินมันดินมันหลวม
ดินมันลมมันถมเนาะหากมันถม
แมน
ได้งามเลยอันนี้
โอ้งามแน่นอน โอ้นะ
เฮ้ได้แล้ว
อันนี้หัวเก่าดอกนี่
หัวเวบปีกายหัวปีกาย
หัวพิกายนี่อันนี้
ไก่หัวไม้กูปีเนาะ
อืม
แมน
เบิ่งอีกเงามา อีกเงานาครับวันนี้ ง่ายๆเองได้นี่
โอ้
โอ้
เป็นไงเห็นบ่ เห็นบ่โอ้เห็นแล้วนี่ดิ
หากมันคล่องโค้งไป
โอ้นี่ดิ
หาก
หากมันเนี่ยกักซากอยู่
โอ้มันลงเลิกบ่ได้นี่ดิหากไม้ดันไว้นี่
อืมมันมันคาหากใหม่
หากไม้แล้วลงเลิกบ่ได้
ลงลองนี่พอดี
ใครมัน
อันนี้หิน
เลย
พร้อม
อันนี้เงาไม้นี่
อืมนี่
ทั้งนี้ก็หากไม้
เอาง่ายๆกินง่ายๆเลยนี่
โอ้เอาง่ายๆเลยเงานี่ คือง่ายเถอะวะ
เดี๋ยวจับงัดไว้นี่
เมื่อก่อนหาแนวมาห้องก่อน
มา
โอ้บ่ได้ก่อนนี่น้อยโพดบ่
เบิ้ง
ผู้เดียวบ่
โซ่ฝีมือ เห็นแล้ว เห็นแล้วมองทุบใส่
เออนั่นบ่ นั่น
อ่าน
ดังละ นั่น
ไปเลย
ได้แล้วได้แล้วกันดังแอะ เบ้ยบ่น้อยตัวนี้ โกนอ่ะ
คันดังแกะแล้วแบบออกเลย
เบือ
ว่าไม่น้อยๆตอนก้นนี้โอ้มันแตก
แตกดิ
ทุบใส่แห้งผม
เออทางแห้งหด
มันอยู่เทิงหมู
มันบาง มันบางบ่มีดินห้องคือแต่เก่า
โอ้มันยังอ่อนอยู่
ทางแต่เก่ามันมีดินห้องไว้ มันละบัดนี้มันมีดินห้องไว้
อืม
นั่นเฮ้ แตกเปาะนะ
ผลงานหัวนี่ ขาว ไปแล้วครับ หัวกอยจังไดก็ฝาก พี่น้องกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้แน่กดแชร์นำ กดติดตามให้พร้อมครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับ งามๆ ผลงานเงานี่ครับ โอ้ มึงมือ
พูดน่ะน้องไม้น่ะ
หึ
ซากลากอยู่น่ะ
โอ้แมนอีหลีทั้งหลัง โอ้
โอ้น้องไม้คือโพดเถอะวะ
บัดมือเข้าไปหานี่โอ้ยยังสี่แล้ว บัดยับไปหาอยากเห็นแต่ยังสี่แหละครับ โอ้ยหน่อไม้ไร ถ้าเป็นมือไปหาหน่อไม้นี่ สะออนคักได้นี่พูดนะ ป๊าด นอซ้ำเขียนหนึ่งเด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด นี่ นี่หูครับเป็นหู แปดนั่นหูนั่น เก้าปาดเก้าพ่อ <laughs> อุ้ยบัดมือไปหา เห็นจังสี่ได้ไหมเนาะ ซ้ำเขียนซ้ำเขียนเป็นแมง
คนของปุ๋ยได้ได้หัน
แม่พูดอ่ะ เฮ้ยตัวสอน น้อยใหญ่ใช่ละ อยากเห็นจังสี่ไหม แต่ปลาหน่อยอู้เนี่ยอันนั้นก็ใหญ่ อันนั้นเครือกอยครับนะ ใหญ่พออันนี้
ยังไงอยู่ตะบปันไหน
บ่ปานใด ว่าเป็นไก่สิพ่อหรอบ่
ใจแล้วนะ
เอาอยู่เบื้องเดียวครับบ่ได้ย่างไก่ปานใดอยู่ พ่อขุดอยู่ดอกมันบ่แม่นดอกดินบ่ไปเบิ่งดอกดินก่อนนะนะ
ใส่
แม่นเด้อพ่อกักซากนั่น นั่น
ทางไหน
นั่น
เออแมนอยู่
โอ้ยพอดีงามๆ
แมนอยู่แมนอยู่
โอ้ยมือนามาเก็บ
โอ้เป็นปลาเป็นปลาอยู่
เป็นปลาเลยพุ่นนะ
มาในบ้านกำลังแต่ว่าขันเห็ดปวกนี่พอดี
แค่มันเห็ดปวกนี่พอดีอันนี้เลยนี่ อันนี้กำลังเกิดนี่
แมน
เดี๋ยวมือหนาจะสิมาเก็บดอกดินสู้พี่น้องเบิ่งแล้วสันเอาไปเฮ็ดอัน เป็นของกำ โอ้ยกักซากอยู่
เป็นแผงอยู่
อืมพุ่นนะงามแท้ ซ้ำนี่แหละพอดีงามดอกดินกำลังสิบานกำลังสิออกบาน ไปเดี๋ยวเสียน ก้นอีกจะเงาสองเงาเลยกะนี่นะกะสิ อัน หามไปใส่หล่อแล้วก็อยู่ลงเมื่อฝานครับ
นี่เป็นเงาหนึ่ง เป็นเงาหนึ่ง
ตะสะอ่อนดอกดิน
ตานั่งดีแค่ว่ารอด
โจมขึ้นรัวแล้ว ให้รอบมาอยู่เลยครับปีนี้
<laughs>
หาบ่ไหวหรอครับเอ้ย
สามถุง สามกระสอบก็ว่าได้ ผลงานมื้อนี้ วันนี้ก็สิไปฟานครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นคลิปขุดเด้อครับคลิปขุด ได้สามกระสอบครับ
เป็นไงยกบ่หนักบ่
ยกขึ้นเหมือนกันนะ
พอดีบ่
เดี๋ยวฝากไปน้ำซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับจังไดกะจังพ่อกันไม่มื้อหน้าครับ
พอดีแล้วก็แล้ว
มื้อหน้าก็คลิปคลิปต่อจากนี้แหละแต่ว่าสิเอาเฮ็ดเป็นอีกอันคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่า
ตอน
มันสิยาวโพดครับตอนสองวันนี้ตอนสองเอากอไปฟานเนี่ยเอาไปล่างแล้วไปฟาน
ปานแน่กะอยู่ลงไปแน่
อืม อืมจังพ่อกันไม่ มื้อหน้าครับ ขอบคุณหลายๆจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ปล่อยดึงไว้แล้วจะบอลลงแห้งปวด
งาน
ฝากให้กำลังใจด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
น้องคอยอะใครอยู่ดอกเนาะใครก็ขึ้นโน่นอยู่